อ่านะฮะ เราก็มาที่เกม Fear กันต่อเกม Fear กลัวแล้ว โอ้ไม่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  อืมมัน <coughs> รู้สาเหตุจากที่ไม่ผ่านที่แล้วนะครับ นะครับ จริงๆแล้วให้ขึ้นไปเอา sniper ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ แล้วมันก็จะได้อ่า sniper มา พอได้ sniper มาแล้วครับ มันก็จะเกิดการระเบิด ตรงนี้ก็จะระเบิดทำให้เราเข้ามาข้างในได้นะครับ อะไรอะ Use power armor to quicken pace to power relay station เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง ฉันเห็นเนแกนะ
Navigation and weapon systems online. Safety protocols disengaged. You are now cleared to engage all hostile targets.
เสียงอะไรอ่ะ อ่าแป๊บนะฮะ ก็ไม่มีเสียงอะไรนี่นะ เออ ขึ้นไป กดกีไม่เข้า โอ้สุดยอด อย่างเท่โอ้โห เรามาลองดูกันถ้าเครื่องมันร้อนเกินไปมันเกิดอะไรขึ้นนะ อ่า อ่า ร้อนร้อนร้อน เปิดประตูก่อนนะได้แท็บแล้วฝานั่นคืออะไรเปิดประตูเปิดประตูเอ้า ได้ ของไม่เลย อะไร นี่คืออะไรมองมอง อ๋อออกแก เงินเดือนใช้เงินสร้างได้ อะไรวะ รูม รูม อะไรเต็มพื้นเนี่ยเออเต็มพื้นเลยถล่มถล่มอ๋อเอายา ถล่มถล่ม เอายิงเอายิง เอายิงเอายิงเอามันเอายิงเอามันเอายิงเข้าไป ยิง ยิงยิง ยิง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  มันเลยครับเนี่ย ยิงแล้ว เอาร้อนร้อนเอาร้อน เอาหายไปละ อ่าหายไปละ ทำไมต่อ ตายแล้วเนี่ยทำไมมากากขนาดนั้น โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้าเอ้าไม่ทันเหรอ ไงล่ะเพื่อน นี่แหละนี่แหละเออ สู้กับฉันหนึ่งใจมาสายกันไปร้อยปีฮ่าฮ่า เฮ้ยอะไร โอ้โอ้ฮ่าฮ่า กากเลย ฮ่าฮ่า โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยอะไรอะ มีอะไรเลย อะไรวะ เดี๋ยววะ เอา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  สาดแดกกูแล้วสาดแดกกูแล้ว โว้ what the fuck อะไรเนี่ย
I was to leave a legacy of gods.
ระหว่างสมองเราเป็น Legacy of God
ว้าวสไลเดอร์สไลเดอร์เราจะเล่นสไลเดอร์ว้าวสนุกจังเลย โอ้ว้าวว้าว
ไปเก็บขี้ก่อนขี้ก่อน
ว้าวสนุกจังเลยยาฮู
อ้าว แต่กูไม่ไหวอีก โอ้ เล่นสไลเดอร์เล่นสไลเดอร์ อ้าว เล่นไม่ได้อีก ไปเลย นี่สิเล่นได้แน่นอน ขึ้นไป ไอ้เย้ โอ้ปัญญาอ่อนแล้วกู ไปดีกว่าต่อดีกว่า ภาพเบลอๆแบบนี้ปวดหัวเลย ทางไหนอ๋อทางนั้น เฮ้ยอะไรอะ
They said it will be a legacy of monsters.
Set View Legacy of Monster อ๋อ นี่ภาพตอนเริ่มเกมนะครับ นี่น่าจะเป็น เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่ได้แดกกูหรอกฮ่าฮ่า ยังไงแล้ว เอ้า ยกไปแล้วนะสองไปแล้ว โอ้ yeah นี่ is นี่แน่นี่แน่นี่แน่วู้โช โอ้วิ่งได้ด้วยเหรอเนี่ย นี่เป็นไงเล่าอ่าฮะรู้ว่ากูวิ่งได้ด้วย เปิด โอ้ เอ้าเราก็ขึ้นไม่ได้อีก ไงต่อเนี่ย ขึ้นไม่ได้อะ กระโดดยังไงต่อ กระโดดนี้กระโดดได้ไหม อ๋อถ้ากดกระโดดมันจะเป็นการทุบนะครับ ประมาณนั้นนะ ขึ้นไปไงฮะ ไหน โอ้ ขอบใจเพื่อนๆนายเป็นเพื่อนที่ดีตลอดมาของฉันเลยนะ เราต้อง ทิ้งไปแล้วนะครับจำเป็นต้องทิ้งละ อะไรขึ้น ตึ้งตึ้งตึ้งไงแล้ว ตึ้ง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 อ๋อเป็นไงแล้วโอ้ ซูเปอร์โซนิกโอ้ซูเปอร์โซนิก เออออกมาดิดูดูดู ฮ่าฮ่าฮ่าเอาเอาไม่ตายเอาตายแล้ว เอาไฟช็อตเอาไฟช็อต อ๋อ เปลี่ยนสไนด์ดีไหม ไม่ได้อะ เปลี่ยนสไนด์ดีไหมเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยน เอาสไนด์ไปเนี่ย บูม headshot บูม headshot บูม headshot ฮ่าฮ่ากากเลย เอ้าไม่มาดิ โอ้ย headshot ฉันเหรอ บูม headshot บูม headshot มาเลยมาเลย บูม headshot ว่าไงล่ะเพื่อน อะไร อ๋อ เปิดห้องไม่ได้ เปิดได้ไหม ได้แฮะ ลงเลยเป็นไงเล่า ว่าไป เพื่อนเพื่อนออกมาทำไมออกมาเลยเพื่อน อืมนี่ หัวมาแล้วสไลด์เป็นไงเล่าเจอสไลด์หนอน เป็นลูกศูนย์ เฮ้ย มาแล้วอุ้ยอ้าวเปิดไม่ได้ไปที่ไหนนี่ไง กดติด ปุ้มเกิดเป็นภูมิคุ้มกัน อะไร อะไรอะไรอะ
Charging protocols complete. Phase technology at maximum capacity.
เฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรอะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ฮ่าฮ่าเฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไร นี่แน่นี่เป็นไงเล่า โลอะไรโลอะไรโลอะไร นี่ นี่แน่ อะไร สไลเดอร์ ไม่ทำไงเนี่ย นี่ไงเป็นไงเล่า แล้ว มาแล้วเพื่อนมาไงดี ดีไม่มาละ ดีดีก่อน ดีเลย เฮ้ยเสียงอะไรกันหนาวเนี่ย อ้าว yes โอ้รอด อะไร อะไรเนี่ย แย่ เฮ้ยเป็นไงแล้ว หลบมันก่อน เออ ดีขนาด ตั้งพลังไอ้พวกนี้นะเว้ย เออมันต้องมาอะไรเยอะแยะเยอะแยะวะ ยอมแพ้ซะนายไม่มีทางเลือก เล่นอะไร พังไปแล้วหนึ่งอันพังไปแล้วหนึ่งอัน ไม่ยอมแพ้หรอกโว้ยฮ่า ดูดีกว่า จะได้ยอมแพ้ไปแล้วแพ้ไปแล้ว มาแล้วเป็นไงแล้ว โว้เพื่อน หลบก่อน นี่นี่นี่เป็นไงแล้ว นี่เป็นไง เอ้า เปิดมาอีก นี่ศัตรู หลบยิงไหน ไม่แกล้งฉันหรอก ฮ่าฮ่า เอาเอามาตก ไม่ทันหรอกเว้ยฮ่าฮ่า level up แล้วเลเวลแปดแล้ว ยังไงต่อยังไงต่อ อ่า อืมไม่ทันหรอก แก นี่ ไหน นี่ นี่ไง ไปแล้วไปแล้ว เอาเอากระตุกเอาเอาแบกจัดการ ไอ้เหี้ย เอ้าอะไรอ่ะ อ๋อระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ นี่เป็นไงบังอาจมาต่อแย่กับฉันอ้าวส่งฉันไปโลกอนาคตสิโดเรมอนเลย ไปเลยไปสู่ แปลงร่าง one two three go ไปไหนเนี่ย ว้าว ข้างล่างมันมืดนะจอร์จฉันไม่อยากลงไปเลย ไปก็ไปวะ เฮ้อ ไปเราพร้อมละ บางทีคลิปอาจจะจบโดยไม่ตัดนะครับเพราะว่าผมเล่นต่อแล้วค่อยไปตัดต่อทีหลังนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียอะไรวะ เฮ้ย อ่า cutscene ละ เขาไม่หนักไปหน่อยเฮ้ยเฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ
I thought she'd be happy to see us.
ดูดูท่าทางเธอจะมีความสุขมากที่เห็นพวกเรา
You! I knew if you were alive, you'd come for me.
คุณมาเพื่อฉันใช่ไหม
Where the hell have you been? Doesn't matter.
ฉันมีบางอย่างที่คุณ
I
ต้องการเห็นแน่นอนมานี่มานี่มาเร็วไอ้สัตว์มานี่มาดูดิไอ้เหี้ย
have something you need to see.
เอ้าด่ากูอีก
His name is Michael Beckett, Delta Squad.
ไมเคิลเบเกตเดลต้าสแควร์
Apparently, he got himself mixed up with Armacham's secret project.
Secret Project Alma
Alma.
See, family.
See Family as I have been telling you all along brother The beast became with me.
Telling you all along, brother.
Don't you people understand? อะไรอ่ะไอตัวนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ She left me leave here me and me shame เธอเป็นคนของของที่ทุเรศและสังคัญมาก นี่ถูกจัง
A ghost in the flesh.
We need
We need to act immediately.
to act to stop
Stop this from happening.
this from happening.
As if she knows anything.
And if she know everything.
All these paranormal anomalies are like...
I don't know life ของฉัน
like contractions.
but say we don't have much time
Judging by the severity of them already, I'd say we don't have much time.
อะไรเนี่ย โอ้ พากนรกดีกว่าม่วนสนุกสนุกก็เยอะเลย
Are you with me on this?
เฮ้ยเมื่อคืนนายได้ดูเบนเทนไหม อ้าวไอ้เหี้ยนี่เหรอ อ้าว yeah เราเคลียร์สำหรับ chapter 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 ห้ามั้งนะ ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะ สวัสดีครับ